วันนี้เรามีนัดกับพี่จูนหรือแม่จูนเฮเดเจ้าของแบรนด์ข้าวเกรียบที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ในประเทศไทยนะครับ
นี่วันนี้เรามาเจอ แม่จูน
วันนี้เรามากันถึงโรงงานที่โคราชเลยครับ ตรงนี้เป็นแหล่งผลิตเป็นครัวกลางนะครับ ผลิตข้าวเกรียบส่งออกไปทั่วประเทศนะครับ นี่คือส่วนผสมของข้าวเกรียบวัตถุดิบหลักๆก็จะเป็นแป้งมันสำปะหลัง แล้วก็ผงปรุงรสเครื่องปรุงรสต่างๆนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เทส่วนผสมต่างๆ ลงไปในถังผสม ทั้งแป้ง ทั้งเห็ดหอมและผงปรุงรสต่างๆนะครับ อ่า อันนี้เป็นใบโหระพานะครับ
ต้มใน
เขาก็จะเอาไปต้มเพื่อให้มันส่งกลิ่นหอมสดชื่น
หม้อนะคะ
แล้วใช้ทั้งน้ำทั้งใบเทลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องนวดนะครับ นวดไปประมาณ สิบ นาที ให้ส่วนผสมทั้งหมดมันเข้ากันจากนั้นเอาออกมานวดมือต่อนะครับ
ตอนนวดไหมหรือไม่ต้อง
ขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้ความรวดเร็วพอสมควรนะครับ
อ่ะมา
จากนั้นก็คลึงให้เป็นก้อนยาวๆ แล้วก็นำไปนึ่ง ใช้เวลานึ่ง สอง ชั่วโมง อยู่ในห้องนี้เนี่ยเหมือนอบซาวน่าเลยนะครับ อันนี้คือที่เขานึ่งเสร็จแล้วครับ เป็นคนละรสกับที่เราทำ แต่ทุกรสชาติก็จะทำเหมือนกันหมดนะครับ ต้องเอามาผึ่งไว้ให้มันเย็นก่อน แล้วก็นำไปเข้าตู้เย็นนะครับ แช่ไว้ สอง วัน ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็จะนำมาสู่การเข้าเครื่องตัดข้าวเกรียบออกมา มันก็จะซอยเป็นแผ่นบางๆแบบนี้เลยครับ จากนั้นก็จะนำมาตากในห้องนี้นะครับ นี่เป็นโรงตากข้าวเกรียบ ตัวข้าวเกรียบก็จะแห้งแทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเราก็จะได้ข้าวเกรียบดิบแบบนี้พร้อมเอาไปทอดแล้วล่ะครับ น้ำมันร้อนๆใส่ข้าวเกรียบลงไปฟู่แป๊บเดียวพอมันฟูแล้วก็เอาขึ้นเลยนะครับ นี่เลยครับ หน้าตาของข้าวเกรียบแสนอร่อย พอทอดเสร็จแล้วนะก็บรรจุใส่ถุงขายได้เลยนะครับ
หิ้วเป็นของฝากได้สวยๆแบบนี้สี่สิบบาทสามห่อร้อยคละรสชาติ
หน้างานก็จะเป็นถุงแบบนี้นะครับขายถุงละ สี่สิบ บาท สามถุงร้อย คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ